ผ่าดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนนี้ดวงดาวบนท้องฟ้า โคจรโยกย้ายราศีถึง หก ครั้ง แทบจะมากที่สุดในปี หกแปด เลยนะครับ แล้วก็ เป็นภพเรือนสำคัญ เป็นจังหวะจะโคนที่สำคัญมากๆของชาวสิงห์ โดยเฉพาะเรื่องการงานครับ ธุรกิจการงาน วันที่ดาวศุกร์ จะโคจรโยกย้ายคือ สอง กรกฎาคมเนี่ย ดาวศุกร์จะโคจรเข้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ สอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม คือพูดง่ายๆแทบตลอดเดือนกรกฎาคมเลยนะครับ เพราะดาวไม่ได้ย้ายปุ๊บมีผลปั๊บอาจจะมีผลก่อนย้าย และหลังย้ายออกไปแล้วมันบวกลบได้อิทธิพลของดวงดาวนะครับ คืองี้ครับ ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้ามาตรงนี้ได้ตำแหน่งที่ดีคือเกษตราธิบดี อันหมายถึงความ สำเร็จ ความมั่นคง ความยั่งยืน ความแข็งแกร่ง ในเรื่องอะไรก็ต้องเป็นเรื่องของการงานธุรกิจนะครับอ่านี่มันมีโอกาสใครที่ตกงานมาโดยตลอดนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีลองยื่นเรซูเม่ดูลองทำอะไรให้มันเกิดความสำเร็จดูใครที่กำลังดีลงานติดต่องานนะเดือนนี้ขอให้เดินหน้าอย่างเต็มที่โอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน หรือการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดในเรื่องการงานเนี่ยมีโอกาสสำเร็จ มีโอกาสในการจัดระบบหลังบ้าน เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ นะครับ หรือเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่ไม่ดีให้เป็นสิ่งที่ดีขึ้น สามารถใช้เป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของธุรกิจการงานได้ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาและราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออะไร คือดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตรแต่ไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยู ความน้อยอกน้อยใจกับคนรอบข้างคนในครอบครัวคนที่ทำงานความไม่เข้าใจกัน จากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นกลายเป็นปัญหาจนได้ ไอ้แบบนี้เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ควรระวังในเรื่องการงานนะครับ เรื่องเซอร์ไพรส์ไอ้เซอร์ไพรส์ดีไม่เท่าไหร่ ไอ้เซอร์ไพรส์ไม่ดีเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับอ่ะโอเค นี่คือดาวศุกร์นะครับที่ย้ายจังหวะแรก ดาวดวงต่อไปที่อยากจะพูดถึงและไม่พูดไม่ได้เลยคือดาวอังคารนะ ดาวอังคารเนี่ยโคจรย้ายราศีช่วงปลายเดือน แต่ต้องพูดก่อนเพราะมันมีความสำคัญมันเข้าเรือนการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบสอง กันยา ดาวอังคารโคจรเป็นมหาจักร นะมหาจักรคือความ สำเร็จความยิ่งใหญ่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ปาฏิหาริย์โลดโผนโพนทยานความเหนื่อย แปลว่า ช่วงนี้มันจะต้องหมุนเงินมันจะต้องแต่หมุนไปทางที่ดีนะครับมีโอกาส แข่งขัน มีโอกาสต่อสู้ดิ้นรน เหนื่อยยาก นะในการหาเงินแต่จะได้เงินกลับมานะครับแต่ต้องระวังนิดนึงครับไอ้ที่ว่าได้กลับมาเนี่ยต้องระวังเพราะอะไรเพราะดาวอังคารจะไปเล็งกับดาวเสาร์จนถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาเลย เพราะนั้นยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงยี่สิบสามสิงหาอังคารเล็งเสาร์คู่สงครามคู่แตกหัก นะทั้งดวงโลกดวงประเทศไทยสงครามการแตกหักเกิดขึ้นได้ แต่ฟังผมดีๆแต่สำหรับชาวสิงห์เนี่ยต้องระวังทะเลาะคนอื่นเรื่องเงิน นะครับทะเลาะกับคนอื่นเรื่องเงินเรื่องทองมากๆในช่วงจังหวะเวลานี้หลีกเลี่ยงทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินทองคุยกันให้ดีในช่วงเวลานี้นะครับมันมีโอกาสแตกหักมีโอกาสมีปัญหาเกิดขึ้นนะ แต่เราต้องเดินหน้านะครับเราต้องเดินหน้าเพราะมันเป็นช่วงจังหวะเวลาโอกาส ที่ดีเหมือนกันในเรื่องการหาเงินเข้าสู่กระเป๋าเข้าสู่ครอบครัวเรานั่นเองนะครับแม้เหนื่อยแต่จะสำเร็จนะครับแม้ต้องปะทะ แต่ก็จะคุ้มนะนี่สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับอีกทั้งต้องบอกงี้ครับ ดาวประจำตัวของชาวสิงห์ แทบทุกคนที่รู้โหราศาสตร์ก็รู้อยู่แล้วคือดาวอาทิตย์และย้ายทุกเดือนย้ายช่วงกลางเดือนเนี่ยแหละนะครับ สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงสิบเจ็ดสิงหาดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศแต่ได้ตำแหน่งมหาจักรวินาศไม่ดีมหาจักรดี มันเป็นทุกขลาภอีกแล้วนะครับอ่าดีครึ่งหลายครึ่ง ดีตรงไหนคำว่ามหาจักรคืออะไรครับอย่างที่บอกไปแล้วคือความยิ่งใหญ่ความสำเร็จความโลดโผนแต่ก็ความเหนื่อยยากด้วยดาวมหาจักรเกิดขึ้นสองดวงเลยในเดือนนี้ทั้งอาทิตย์และอังคารดาวประจำตัวแล้วก็ดาวการเงินนะแปลว่าเดือนนี้ โดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปกลางเดือนนี้ถึงกลางเดือนหน้ากลางเดือนกรกฎาคมถึงสิงหา อย่าหวังว่าเราจะอยู่นิ่งๆนะครับอ่าเพราะความสำเร็จจะได้มาเนี่ยต้องเคลื่อนไหวต้องเคลื่อนที่ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องลงมือทำด้วยตัวเองใช้ลูกน้องไปทำโดยที่เราไม่คุมไม่ไปหน้างานไม่ได้นะครับอีกทั้งเมื่อดาวอาทิตย์โคจรสู่เรือนวินาศเนี่ยสิบเจ็ดกรกฎาคมถึงสิบเจ็ดสิงหาผมขอกัลยาณมิตร แฟนคลับลูกศิษย์ของผมทุกคนที่เกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์อย่าไปออกตัวแทนคนอื่นนะครับในช่วงนี้รวมถึงตัวท่านเองด้วยอย่าออกตัวแรงดูเชิงเยอะๆก่อน จะทำอะไร รอหลัง สิบเจ็ด สิงหาไปแล้ว สิบแปด สิงหา จะทำอะไรทำเลยดีเพราะดาวอาทิตย์จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีทับดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ เป็นเวลาเป็นโอกาสของสิงห์จะไปปล่อยหมัด จะไปลุยจะไปลุกอะไรเนี่ย ช่วง สิบแปด สิงหาเป็นต้นไปลุยได้เลยแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบเจ็ด สิงหาสำรวมนิ่งนะครับ สังเกตการรวบรวมข้อมูลเอาไว้ก่อนนะอย่าทำอะไรวู่วามนะครับแล้วต้องระมัดระวังข้อพิพาทคดีความระมัดระวังการโดนหักหลังเลื่อยขาเก้าอี้ทำดีไม่ได้ดีอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเรานิ่งผ่านไปได้นะครับ ดาวพุธดาวพุธจะโคจรเดินถอยหลังแต่จะมีเรื่องกลับร้ายกลายเป็นดีนะจะมีการกลับร้ายกลายเป็นดีการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขปัญหาการพลิกผันทางสถานการณ์นะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมถึง สาม สิงหาที่ดาวพุธโคจรไปอยู่ตรงนั้นนะจะคุยจะเจรจาอะไรเยอะๆเนี่ย ช่วง สิบเก้า กรกฎาคมถึง สาม สิงหา จะเหมาะมากกว่านะครับอ่าแล้วก็ สิบเก้า กรกฎาคมถึง สิบสาม กันยาเนี่ยพระเกศ จะโคจร เข้าไปสู่เรือนลาภะนิ่งเรื่องเงินหน่อยในช่วงนี้นะครับ สิบเก้า กรกฎาคมถึง สิบสาม กันยาอย่าใช้เงิน เอ่อ ไม่มีทิศทางนะคิดให้ดีทั้งรายรับรายจ่ายนะครับแต่ข้อดีก็อาจจะมีความเซอร์ไพรส์โชคลาภความเซอร์ไพรส์จาก เงินจากการงานอะไรเข้ามาก็ได้นะครับแต่ว่าต้องมั่นคงต้องมีทิศทางอย่า วางแผนทางการเงินสเปะสปะนะครับต้องรัดกุมมากๆนะครับพอเรื่องที่คาดไม่ถึงทั้งดีทั้งร้ายเกิดขึ้นได้นะ และสุดท้ายครับดาวศุกร์จะมีการโคจร เข้าไปสู่เรือนลาภะนะดาวศุกร์เป็นดาวการงานดาวศุกร์เป็นดาวสหัชชะดาว connection โคจรเข้าสู่เรือนลาภะตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ดาวศุกร์ย้ายครั้งที่สองนะครับ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหา นะตรงนี้มีโอกาสลุ้นเงินลุ้นลาภนะครับเข้าสู่กระเป๋านั่นเองนะครับหรือการเดินทางการพบปะการเข้าสังคมทั้งออนไลน์ออฟไลน์จะนำเงินทองมาให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ เอาละเดือนนี้ดาวอังคารนำโชคนะดาวอังคารนำโชค ทำบุญตักบาตรทุกวันอังคารดีนะครับหาโอกาสทำบุญเรื่องการปล่อยปลาการไถ่ชีวิตนะทำบุญเรื่องการบริจาคที่ดินนะบูชาพระแม่ธรณีขอพรพระแม่ธรณีดีสำหรับในเดือนกรกฎาคมของชาวลัคนาราศีสิงห์ บูชาจุดธูปกี่ดอกบูชาพระแม่ธรณีจุดธูปยี่สิบเอ็ดดอกเทียนขาวเก้าเล่มนะครับผลไม้ห้าอย่างดีมากนะขอพรพระแม่ธรณีขอในวันไหนนะขอในวันอังคารเลยครับหลังจากดาวอังคารเป็นมหาจักรยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมไปแล้วช่วงปลายปลายเดือนไปแล้วนะครับอ่ะโอเค ไปทำบุญ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่ผมบอกในเดือนนี้นะครับดวงจะเปิดเองช่วงสุดท้ายวินาทีและนาทีต่อจากนี้เป็นนาทีที่สำคัญครับเพราะสองเรื่องราวที่ผมจะถ่ายทอดให้ท่านฟังนะอาจเปลี่ยนชีวิตท่านได้ตลอดกาล เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ สิบแปด ปีมีหนึ่งครั้งที่พระราหูจะโคจรเสวยปกิณกะโชคเสวยเกษตราธิบดีนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าหนึ่งปีครึ่งต่อจากนี้เนี่ยปีหกแปดปีหกเก้า นะใครที่บูชาพระราหู นะในเทพนพเคราะห์ทั้งหลายทั้งเก้าพระองค์เนี่ยพระราหูแข็งแกร่งที่สุดนะ เพราะเสวยปกิณกะโชคคือโชคใหญ่ โชคลาภโชคใหญ่ นะเกษตราธิบดีคือความสำเร็จความยิ่งใหญ่ความมั่นคงความยั่งยืนนะความสำเร็จโชคลาภความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นี่คือตำแหน่งที่พระราหูจะเสวยทุกๆสิบแปดปีเพราะนั้นใครที่บูชาพระราหูดีมากๆนะครับดีมากๆมีพระราหูติดตัวไว้ดีต่อเรื่องการงานโชคลาภความสำเร็จป้องกันสัพยันอันตราย นะเสนียดจันไรอัปปีคุณใสมนต์ดำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายจะแตะต้องกายสังขารของท่านไม่ได้นะครับก็เลยมีคนถามเข้ามาว่าเอ๊ะ แล้ววัตถุธาตุวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับพระราหูที่ดีที่สุดคืออะไรนะครับมีอยู่สองอย่างกะลาตาเดียวอันนี้ทุกคนจะรู้จักแต่ที่ดีที่สุดคือไม้พญางิ้วดำวัตถุธาตุที่ทำจากไม้งิ้วดำจริงๆในป่าลึกแต่ต้องเป็นไม้งิ้วดำเนื้อแข็งไม้งิ้วดำเนื้อแข็งเนี่ยจะต้องพลีกายนะครับต้องยืนตุยยืนตุยคืออะไรคือไม้ที่แก่ตายเองหรือไม้ที่โดนฟ้าผ่านะครับและหักโค่น นะอันนี้เขาถือวัตถุธาตุที่เป็นธาตุกายสิทธิ์ นะเอามาแกะสลักเป็นรูปองค์พระราหูด้านหน้าสลักยันสุริยประภาด้านหลังสลักยันจันทรประภาทั้งยันราหูอมอาทิตย์ยันราหูอมจันทร์ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับและต้องผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกทั้งแปดวาระนะครับห้าวาระแรกต้องเป็นพระจันทร์เต็มดวงนะครับพระจันทร์เต็มดวงเสวยมหาจักรหนึ่งวาระพระจันทร์เต็มดวงเสวยมหาอุดหนึ่งวาระพระจันทร์เต็มดวงเสวยเทวีโชคหนึ่งวาระพระจันทร์เต็มดวงเสวยราชาโชคหนึ่งวาระพระจันทร์เต็มดวงเสวยเกษตราธิบดีหนึ่งวาระ และทั้งห้าวาระนี้ต้องนิมนต์พระสงฆ์สิบห้าองค์ทั้งห้าวาระมาเจริญพุทธมนต์บทรัตนสูตรนะครับและเคี่ยวน้ำมันว่าน น้ำมันว่านเนี่ยจะเป็นน้ำมันสิบสองชนิดอันเป็นน้ำมันมงคลเช่นน้ำมันเกสรต่างๆน้ำมันจันทร์แท้น้ำมันงาดำแท้น้ำมันมะพร้าวอย่างนี้นะครับทั้งสิบสองชนิดกับว่าน ทั้งหนึ่งร้อยแปดชนิดที่เป็นว่านมหามงคลด้านมหาอุดด้านคงกระพันด้านเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ด้านมหาลาภมหาอำนาจต่างๆเนี่ยมาเคี่ยวโดยใช้ฟืนไม้มงคลเก้าชนิดในการเคี่ยวให้น้ำมันเนี่ยร้อนเดือดแล้วก็มาชุบ ไม้งิ้วดำ นะครับทุกๆพิธีเนี้ยนำมาชุบไม้งิ้วดำได้ห้าวาระแล้วนะวาระต่อไปวาระที่หกในคืนพระจันทร์โดนพระราหูอมเขาเรียกคืนจันทรคราสหรือคืนราหูอมจันทร์เกิดจันทรคราสจันทรุปราคาก็ต้องนิมนต์พระสงฆ์สิบสองรูปเจริญพุทธมนต์และชุบน้ำมันว่านเหมือนกันนะครับวาระที่หกวาระที่เจ็ดคือวาระที่เกิดสุริยคราส ในต่างประเทศแล้วตรงกับเวลากลางคืนในประเทศไทย นิมนต์พระสิบสองรูปเจริญพระพุทธมนต์และชุบน้ำมันว่านและพุทธาเทวาภิเษกอีกครั้งได้เจ็ดวาระแล้วนะและวาระที่แปดเป็นวาระสุดท้ายอันเป็นมหามงคล ต้องรอพระราหูโคจรเสวยเกษตราธิบดีปกิณกะโชคแบบนี้สิบแปดปีมีครั้งนะครับหรือเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งก็คือเสวยมหาจักรนะ ตรงนี้เองนะครับตรงนี้เองเป็นจังหวะจะโคนที่ดีในการพุทธาเทวาภิเษกซึ่งในคืนวันที่ห้าพฤษภาคมผมได้นิมนต์พระสงฆ์สิบสองรูปเจริญมหาพระพุทธมนต์ พุทธาเทวาภิเษกคนร่วมพิธีพระราหูย้ายมีการรำบวงสรวงมีการบวงสรวงด้วยบายสีมีการ ทำพิธีมงคลคนร่วมเกือบ สองพัน คนนะครับก็เสร็จพิธีพุทธาเทวาภิเษกทั้งแปดวาระพิธียิ่งใหญ่ตามตำราคัมภีร์โบราณนี่ก็คือเป็นวัตถุมงคลธาตุกายสิทธิ์ที่ปีหกแปดปีหกเก้านี้ทุกคนควรจะมีติดบ้านติดตัวเพื่อความเป็นมหามงคลที่ทุกคนถามนะผมขออธิบายตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งมันใกล้จะหมดแล้วนะถ้าใครอยากจะเช่าบูชาติดต่อมาทางบ้านหลังคาเขียว at sign เอส ยู เอ็น ห้าเก้า ด่วนนะครับหมดแล้วหมดเลย รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับเราจะนำไปสร้างโบสถ์สร้างพระประธานที่วัดถ้ำบาดาลจังหวัดสระบุรีหนึ่งนะครับสองทำนุบำรุงพระมหาเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่พระใช้เรียนปริญญาธรรมคนใช้นั่งสมาธิสวดมนต์ที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมกรุงเทพมหานครสอง สามจะนำไปทำนุบำรุงองค์พระธาตุพนมและบ่อมุจลินที่วัดพระธาตุพนมร่วมกับพระครูศรีพนมนะครับทั้งสามบุญนี้ท่านจะได้ร่วมนะครับอ่ะใครอยากจะบูชาก็ติดต่อเข้ามาละกันนะครับอันนี้ไม่บังคับนะทั้งนี้ทั้งนั้นจะบูชาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลครอบครัวก่อนไม่กตัญญูต่อบิดามารดาไม่ทำความดีบ้างเลยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเราไม่ได้นะอย่างงมงายจนเกินไปถ้าบูชาแล้วนะครับ เอ่อเวลาบูชานะพกติดตัวจะมีพระคาถานะครับทั้งสุริยประภาจันทรประภาติดตัวให้ให้ภาวนาแล้วก็บูชาไม่ยากแค่ทำบุญและนึกถึงท่านทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินึกถึงท่านเติมด้วยพลังบุญเท่านั้นองค์พระราหูไม้ยิ้วดำนี้เป็นพระราหูภาคพระโพธิสัตว์นะครับไม่ต้องถวาย ข้าวผ้าปลายำเหล้ายาปลาปิ้งไม่ต้องนะครับเป็นสายข่าวล้วนๆนะโอเคใครสนใจติดต่อเข้ามานะครับ